อัดแล้วอัดแล้วตั้งใจฟัง อัดแล้วเงียบ หันหน้ามา เอามือจับหัว เอามือจับไหล่ ยื่นมือออกไป ดึงมือเข้ามา มือวางบนตัก น่ารักหนักหนา คุณครูชมว่า คุณครูชมว่า มือ มือ มือตบตัก ตบมือ ตบมือ ตบไหล่ มือ มือ มือตบตัก ตบมือ ตบมือ ตบไหล่ และสลับ และสลับกันไป และสลับ และสลับกันไป ตบตัก ตบไหล่ ตบมือ ตบมือ ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว กลายเป็นตัวหนอนกระดึบ ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว กระต่ายกระโดดไปมา ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว แมวเหมียวร้องเรียกเรียกหา ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แมงมุมลายไต่ขึ้นฟ้า ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้ว กลายเป็นดอกบัวสวยงาม สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  กำกำกำ แบแบแบ ตอกตอกตอก กาลครั้งหนึ่งนานมา กาลเวลาที่เนิ่นนาน บอกเล่าเป็นนิทาน ขับขานให้ฟังก่อนนอน เรื่องราชสีห์กับนายพราน เรื่องทหารแม่มดมังกร เก็บดวงดาวมาใส่ใต้หมอน คืนนี้จะนอนฝันดี อ่าหันหน้ามา สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอะไรกันคะ หน่วยอะไรคะ หน่วยต้นไม้ที่รัก อ่าเมื่อวานคุณครูรินพาร้องเพลงอะไร จำได้ไหมคะ อ่า ร้องพร้อมกัน กิ่งก้านใบชะ ชะใบก้านกิ่ง กิ่งก้านใบชะ ชะใบก้านกิ่ง ฝนตกลมแรงจริงๆ ฝนตกลมแรงจริงๆ ชะ ชะกิ่งก้านใบชะ ชะใบก้านกิ่ง อ่า ร้องกัน ร้องพร้อมกันอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ ได้ไหมคะ อ่า หนึ่ง สอง สาม กิ่งก้านใบชะ ชะใบก้านกิ่ง กิ่งก้านใบชะ ชะใบก้านกิ่ง ฝนตกลมแรงจริงๆ ฝนตกลมแรงจริงๆ ชะ ชะกิ่งก้านใบชะ ชะใบก้านกิ่ง อ่า เด็กๆเห็น บนป้ายนิเทศคุณครูไหมคะว่ามีอะไรบ้าง อ่ามีมะม่วงหนูนามีอะไรอีกคะ
มีดอกไม้
ดอกไม้มี
ต้นไม้
ต้นไม้มี
มีลมพระอาทิตย์
อ่าเด็กๆรู้หรือไม่คะว่าวันนี้คุณครูรินจะมาสอนเรื่องส่วนประกอบของต้นไม้ อ่าถ้าใครอยากฟังแล้วเก็บขายืดตัวตรง คุยกันได้ไหมคะ ไม่ได้อ่าเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องทำยังไง
น้องไประเบียบ
นั่งให้เป็นระเบียบตั้งใจฟัง ถ้าไม่ตั้งใจฟังจะรู้เรื่องไหมคะ เวลาคุณครูถามไม่รู้เรื่องอ่าเพราะฉะนั้นเด็กๆต้อง
ไม่
ตั้งใจฟังอ่าส่วนประกอบของต้นไม้ มี ราก ลำต้น ดอก ผลแล้วก็ใบ อ่าเด็กๆเห็นไหมคะรากมีหน้าที่อะไร ราก
เออ
มีหน้าที่ดูดสารอาหารดูดน้ำดูดปุ๋ยเพื่อทำให้ต้นไม้ของเราเป็นไงคะเจริญอะไรเจริญเติบโตอ่ะถ้าต้นไม้ ไม่ได้โดนรดน้ำเลยต้นไม้ของเราจะโตไหมคะ
ไม่
ไม่โตจะทำให้ต้นไม้อะไรอีก
ตา ย
แห้งเหี่ยวแล้วก็ตายอ่าไหน เนี่ยเด็กๆเคย ดึง เอ่อต้นเหมือนต้นข้าวไหมคะเขาจะมีรากไหมคะ มีไหมคะรากมีต้นไม้ทุกต้นจะมีรากมีต้น
มี
ถ้าไม่มีต้นไม่มีใบจะเป็นต้นไม้ได้ไหมคะ
ไม่
ไม่อ่ะถ้ามีแค่ต้นไม้ไม่มีรากต้นไม้จะเกิดไหมคะ ไม่เกิดอ่า อ่าอันนี้คืออะไรนะ เนี่ยส่วนสุด
ลา
รากแล้วก็อะไร
ลำต้น
ลำต้นอันนี้คืออะไร
ม่วง
อ่ารู้แล้วว่าเป็นมะม่วงเขาเรียกเป็นอะไร
Mango
อ่า mango ถูกแล้วแต่ว่าเขาเรียกเป็นอะไรเป็นผลใช่ไหมคะอ่าอันนี้เป็นอะไร เป็นดอกอ่าอันนี้เป็นอะไรใบอ่าเอาไหม
ไม้
อันนี้คืออะไร ใบส่วนตัวนี้คืออะไร
มะม่วง
อ่ารู้แล้วว่าเป็นมะม่วงเขาเรียกว่าอะไรคะ
Mango
อีกอย่างหนึ่งมะม่วงเขาเรียกว่าอะไร
ผล
เป็นผลอันนี้เป็นอะไรคะ
ดอกไม้
เป็นดอกอันนี้คือส่วนของ
ลำต้น
ลำต้นและสุดท้ายคือ คืออะไรคะรากอ่าเห็นเด็กๆเมื่อวาน
ลา ลา